สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
จบนะ ยังโอม ร่ายยาวแจง ดราม่าร้อนฉ่าที่เกิดขึ้น 2 ประเด็น จากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นกับยังโอม แรปเปอร์ชื่อดัง ที่มีประเด็นเซ็นชื่อตัวเองหน้าอกสาววัย 15 ปี ที่สถานบันเทิงทำเอาชาวเน็ตต่างมองว่าเป็นเรื่องไม่สมควรหรือไม่เหมาะสม ซึ่งอีกข้อหนึ่งที่สงสัยกันคือทำไมอายุ 15 ถึงเข้าสถานบันเทิงได้ ล่าสุดยังโอมได้ออกมาชี้แจง เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งแก้ข่าวปลอมที่เจอด้วยโดยระบุว่า ประเด็นแรกล่าสุดเมื่อเช้านี้ผมตื่นมาเจอ Facebook นี้จากเพจ XXX ซึ่งเป็นข้อความของบุคคลที่พยายามปลอม Facebook เพื่อให้เหมือนผม และเข้าไปคอมเมนต์เชิงเหมือนผมประจานตัวเอง ในโพสต์ของแรปเปอร์ท่านหนึ่ง ที่ผมได้มีการถกเถียงกันในโพสต์นั้นก่อนหน้านั้นจริงๆ ซึ่งภายหลังโพสต์ถูกลบไปแล้ว เหลือแต่ภาพแคปข้อความ แต่มีแค่บางข้อความที่มาจาก Facebook ของผมจริงๆ ซึ่งข้อความในข่าวที่เห็นไม่ใช่คำพูดของผม และ Facebook ของผมแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้สร้างความเสื่อมเสียให้กับผมอย่างมากทั้งด้านชื่อเสียงและความรู้สึก ซึ่งอยากฝากสื่อบางสื่อว่าทำข่าวกันอย่างมีสติ และเสนอแต่ข้อเท็จจริง อย่าฉาบฉวยและอย่าลืมจรรยาบรรณสื่อ ขอบคุณครับ และประเด็นที่ 2 ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1 อาทิตย์ ผมได้แชร์รูปของแฟนคลับที่ผมได้เซ็นหน้าอก ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ผมจึงขอชี้แจงไว้ว่า หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตกันเสร็จ ผมก็ออกมานั่งพัก แต่สักพักการ์ดก็พาผู้หญิงจากไหนไม่รู้หลายคนมายืนรอ ถ่ายหน้าห้องพักทั้งที่ผมบอกไปแล้ว ว่าเราไม่ถ่ายรูป แต่เพราะไม่อยากมีปัญหากันตรงนั้น จะได้รีบกลับไปพักผ่อนด้วย ส่วนเคสน้องที่ผมเซ็นผมไม่ได้คิดเรื่องอายุอะไรเลย เพิ่งรู้มาจากข่าวที่ออกทีวี ว่าน้องเขาอายุ 15 เพราะผมมาเล่นที่ร้านเหล้ายังไงมันต้อง 20 บวกอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการเซ็นหน้าอกมันเป็นเรื่องปกติมาก นี่ไม่ใช่ครั้งแรก และทุกครั้งแฟนคลับจะเป็นคนขอผมเอง ผมไม่เคยขอเซ็นอะไรให้ใครเองอยู่แล้ว แต่ถ้าวันนั้นผมรู้ว่าน้องอายุ 15 ผมก็คงไม่เซ็นให้แน่ๆครับ นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าตัวยังบอกเพิ่มเติมอีกว่านี่คือความจริงในส่วนของผม ใช้วิจารณญาณของท่านในการเสพสื่อนะครับ นั่นเอง